ว้าวสับปะรดสีสวยมากๆครับคืนนี้ สำหรับ ค่ำคืนนี้น้าเล็กพามาชมไม้ใบสวย ดู สีสันเขา งามมากๆเลยฮะดูลายของเขา ก็เป็นสับปะรดสีที่ชื่อว่า กิเลนฮะ อันนี้น่าจะเป็นกิเลนน้ำตาลนะ
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
ครับผมสำหรับค่ำคืนนี้น้าเล็กพามาชมไม้สวยๆที่น่าเลี้ยงอีกชนิดหนึ่งนะ นั่นคือสับปะรดสี นะก็เป็นไม้ที่ มีความสวยงามเรื่องของใบนะ ใบเขามีสีสันที่แบบโอ้ สวยงามจริงๆฮะ ดูมีลายสวย ก็ถือว่าเป็นไม้ที่เลี้ยงง่ายนะ เลี้ยงใน ดินผสมกากมะพร้าวสับนะ แล้วก็ขยายไวด้วยนะ สำหรับคนที่เลี้ยงขายนี่ก็ ถือว่า ขยายพันธุ์ได้ไวแล้วก็ ราคาดีด้วยนะ สายพันธุ์นี้ชื่อว่ากิเลนฮะนะ เขาบอกเหมือนกิเลน ดูลายใบของเขา อันนี้ออกสีน้ำตาลเขาจะเรียกว่ากิเลนน้ำตาลนะ หรือว่าดาวน้ำตาล ดูฮะดูสีเขาแทบ ตาลายเลยฮะเนี่ยดูฮะ ก็ได้รับการแบ่งปันมาจากพี่วินิตนะ แก เลี้ยงไว้เยอะเลยก็แบ่งปันนะ เนี่ย ก็สามารถที่จะขยายได้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย หนึ่งกอสองกอ สามกอ สี่กอ ไม่ต่ำกว่าสี่ห้ากอนะ เดี๋ยว พรุ่งนี้น้าเล็กอาจจะ แยกนะแยกขยายแยกปลูกนะใส่กระถางใหม่นะฮะ เนี่ยไม้สวยๆเนี่ยที่ชื่อว่า สับปะรดสีกิเลนน้ำตาลครับผมเนี่ย ดูฮะดูความงามของเขา ดูยามค่ำคืนนี่ก็สวยแปลกตานะเนี่ย พวกนี้ใบหนาต้องเลี้ยงกลางแดดฮะถึงจะดีฮะถึงจะเด็ด ยิ่งเลี้ยงกลางแดดนี่โอ้โหสีเขายิ่งเข้มสวย คือสับปะรดสีเราก็ต้องดูด้วยว่าชนิดใบหนาใบบางนะ ใบบางก็ต้อง ร่มรำไร อ่ะครับผมสำหรับ คลิปนี้นะเลยก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมน้าเล็กกิตไตรชาแนลสวัสดีครับ